เฮ้ย อันนั้นเขาเรียกเปิดเขาเรียกฆ่าแม้ครั้งหนึ่งเขาจะเป็นทหารเอลฟ์ที่กล้าหาญ ปีศาจที่ถูกเรียกออกมาในช่วงระหว่างสงครามเอลฟ์และดาร์กเอลฟ์ สวัสดีครับผมโซขบแล้ววันนี้เราก็จะเล่น L2 Asia กันนะครับผม ช่วงแรกเราเริ่มมาจะเลเวล1อยู่ตรงนี้นะครับผมถ้าเกิดใครเล่นเผ่าเอลฟ์หรือว่าใครเล่นที่เมืองเกิดอื่นๆแล้วก็เล่นตรงนั้นได้เลยนะครับไม่มีปัญหา ช่วงเลเวล1ถึงเลเวล3เราเก็บกับมอนแถวนี้ได้ครับผมกับแกมลินได้แต่หลังเลเวล3ไปแล้วไม่ควรเก็บ พอเลเวล3ปุ๊บเนี่ยเราสามารถรับ quest จาก NPC ตรงหน้าเราได้ครับก็จะมีผู้ช่วยมือใหม่กับนิลูฟา quest หาพลอยสีฟ้าถ้าเกิดใครรับได้ก็ดีครับผมแล้วก็หลังจากเลเวล3แล้วก็ออกมาด้านขอบนอกดีกว่า ด้านรอบนอกตรงนี้ก็จะเก็บเลเวลง่ายขึ้นกว่าข้างในครับผม ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆคือด้านเกมลิงก็เหมือนโพลิงแหละโพลิงมันให้ EXP ต่ำสุดอยู่แล้วของตอบแทนก็ไม่ค่อยคุ้ม หลังจากเลเวล3ปุ๊บคุณก็ ถ้าเกิดคุณมาป่าเอลนะ คุณอาจจะมาหาเจ้าขุนโจรกอบลินได้ครับ เจ้านี่จะเป็นตัวที่ drop item ค่อนข้างง่าย ง่ายที่สุดในเกมละ คุณสามารถหาประดับฟรีได้ คุณสามารถหาหมวกหาอะไรฟรีได้จากกอบลินแต่ก็ไม่ต้องฟาร์มจริงจังนะครับเอาแค่ขำๆพอ คุณอาจจะอยู่กับพวกกอบลินสักประมาณเวล6พอเลเวล6เนี่ยให้เรากลับไปข้างบนครับผมกลับไปรับ buff ผู้ช่วยมือใหม่ เฮ้ยผมเกลียดชื่อ buff นี้จริงๆเลย บรรยากาศตอนนี้ก็เลเวลตันที่30ก็มีบรรยากาศตะโกนกันกวักไกวหาของหา item สำหรับใครที่ชอบสายเสี่ยง arena ก็สามารถไปที่เมืองกีรันได้นะครับ มีการทายลูกเต๋ากันอยู่ตรงนั้น <laughs> ผมว่าจะแวะไปดูอยู่ เอาฮากันไปไหนทายลูกเต๋า <laughs> ข้อดีอีกข้อหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นี้ที่ผมบอกได้เลยคือเรื่อง quest ที่นี่เก็บ quest ไว้ดีมากนะครับ เขายังเก็บ quest ไว้ครบถ้วน แน่นอนว่าตอนเรารับ quest เราเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่พอเรามาดูคำแปลตรงนี้คำแปลยังเหมือนเดิมอยู่ เป็นภาษาไทย เรื่องชุดเรื่องอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสก็ได้ครับผม เราใส่ชุดธรรมดาเดิมๆไปถึงประมาณสักเลเวล10เลยก็ยังได้ หลังเลเวล10แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะไปทางไหนต่อ พอเลเวล6ต้องเลเวล6ก่อนนะครับถึงสามารถรับผู้ช่วยมือใหม่ได้ Give some support แต่เจ้านี่จะไม่ให้ของช่วยอาวุธมือใหม่เราไม่สามารถใช้ตัวช่วย weapon มือใหม่ได้เลยเรื่องเรียน skill เราสามารถเรียนได้ที่ตัวเราเลยครับผมไม่มีปัญหา ปัญหามีอันเดียวคือ SP ไม่พอพวกรับ quest เราสามารถดูรายละเอียด quest ต่างๆตรงนี้ได้ ครับ
Always strive to be better than yourself.
1-5 6-10 11-15 รับตรงนี้ได้หมดเลยหรือ quest เปลี่ยนอาชีพก็บอกหมดเหมือนกัน เกมนี้ pure quest แน่นอนครับ ดื่มด่ำกับบรรยากาศทำ quest เก่าๆกันได้ และเมื่อเราทำ quest เราก็ได้ตัวนี้ด้วยเหรียญยืนยันการทำ quest QC อนาคตยังไม่รู้ มีการ์ดจอเดินได้ด้วย ตอนนี้ผมเวล10แล้วผมก็จะมารับ quest ใช่ <laughs> ลืมแล้วด้วยโมเพลิน แคนเนล ฉันต้องการทำ quest ฉันต้องการสู้กับออก แม่ง warp ให้เลยอะ ใบคำสั่ง ชิ้นที่2ด้วยเหรอ กราชาโอ้ดีมากเลยอะ ไม่ต้องเสียเวลาหามัน <laughs> ทำไมกาชามี2ตัวมีฝาแฝดด้วย เชดโด ฆ่าได้ตัวเดียวก็พอ ตายไม่เป็นไรอีกทีนึง โอเค quest สำเร็จ <laughs> เอากลับมาเวล9 <laughs> น่าจะทำ quest ได้อยู่ไม่เป็นปัญหายิงมันข้างๆ2ตัว3ตัวก็ได้ โอ้ดีอะ warp ไปให้เราเลยอะ ถือเป็นความพิถีพิถันในการทำ quest ของเขาแล้วกัน ปกติต้องเสียเวลางมว่ามันอยู่ตรงไหนวะ โอ้เยี่ยมกูดมากูดเน็ตเลย มีหลายตัวอยู่เนี่ย กามูด2ตัว อันนี้ก็กามูด น่าอยู่ไกลจากเพื่อนและกามูดตัวนี้ เย้เคลียร์ warp กลับกันเถอะ ของ quest หัวหน้าเผ่าออกตรงนี้มันจะเป็น quest ประจำเลเวล10เนาะ ปกติถ้าเกิดเรารับ quest เสร็จแล้วเราคืนกับคาเนลจะได้เลเวล12แล้วก็มาคืนมาคุยกับ ผู้ช่วยมือใหม่จะได้เลเวล15แต่ผมเดานะว่าน่าจะได้แค่เลเวล12ผู้ช่วยมือใหม่น่าจะไม่ให้เรา น่าจะให้เราไปเก็บเลเวลแบบค่อนข้าง hardcore ต่อเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เราได้จาก quest นี้นั่นก็คือ อาวุธ non-grade มันก็จะดีกว่าคมแฝกที่ผมใช้อยู่อันนี้ นั่นเวล10ทำไมเวลแค่10วะ คริสตัลเสียง ไม้เท้าอัสดง หลังจากที่คุณใช้คมเฟกมาเป็นยาวนานคุณก็ได้ไม้เท้าอัสดง แล้วพอคุณคุยกับผู้แนะนำมือใหม่คุณจะได้เลเวลหรือไม่ นั่นไง คุณก็ต้องออกไปเผชิญโชคต่อไป เมื่อกี้ผมรับ quest เห็ดเพาะเชื้อไว้แล้วไม่มีปัญหา นี่คือการเก็บเลเวลที่หนาวเหน็บ ผมเริ่มตระหนักได้ถึงความหนาวเหน็บ เงิน10,000น่าจะพอซื้อชุดกากๆใช้ได้บ้างอยู่กับประดับธรรมดา ของอันนี้ใช้เป็นฐานข้อมูลของอังกฤษเนาะเซิร์ฟต่างประเทศ แต่งั้นพวกเสื้อผ้าต่างๆถอดได้แบบต่างประเทศเด๊ะๆ Buy equipment ผมมีหมวกเห็นแล้วสบายหน่อย เรียนฮิวเลยว่าหนึ่งไว้ใช้ช่วยฮิวชาวบ้านสักอัน แล้วกลับมาสู่ความ hardcore ของ Lineage อีกครั้งหนึ่ง ฮือ เลเวล10แล้ว ควรจะเก็บที่ไหนดี คุณจะอยู่กับ orc ต่อก็ได้ครับผม แต่ว่าเดินให้ลึกเข้าไปหน่อยหนึ่งก็ได้ หรือว่าอยากจะเข้าไปในที่ที่เถื่อนกว่าเดิมหน่อยหนึ่งอย่างเช่น ปราการใต้ดินเอลที่ผมกำลังจะไป เป็นมินิการผจญภัยเนี่ย แต่ระหว่างทางทำ quest ก่อนก็จะตี เห็ดเพาะเชื้อ10อัน ระหว่างทาง รำลึกความหลังพอสมควรเลยอันนี้ ใส่ชุดครบแล้วก็ save เหมือนกัน ลองอาวุธใหม่หน่อย ผมจะไม่ up skill Wind Strike เพิ่มนะครับผม เพราะว่าผมต้องการให้มันใช้ mana น้อยๆยิงได้บ่อยๆ และ up skill ทำให้ยิงแรงขึ้น แล้วแต่คนชอบ ผมชอบประมาณว่ามีใช้ดีกว่าไม่มีใช้ แน่นอนว่าตอนเลเวล15เราน่าจะรับ quest ขาแมงมุมได้เหมือนกัน หรือว่าเราจะไปรับ quest ที่เหลือทั้งหมดก็ยังได้อยู่ Quest ตอนนี้ที่ทำได้ก็จะมีอะไรนะ quest จดหมายรักพันปี Love Letter แล้วก็อีก quest หนึ่ง เดี๋ยวไปทำเล่นดู ทำเล่นเพื่อที่จะอ่าน quest นะ การเดินทางของเราจบตรงนี้ไม่ได้ เราต้องอดทนไว้ เราต้องเดินไป ใช้ระยะทางเข้าช่วย แต่ด้วยความงกเลยวกกลับไปเก็บตังค์ โอกาสตายสูงมาก คำนวณความเสียหายได้เก็บตังค์ไว้ก่อน ต้องใช้มานาอย่างน้อยๆ919 9 2 18 9 3 27ในการยิง3รอบ แล้วคุณจะปลอดภัย และแน่นอนว่า มันในเกม Lineage ไม่มีคำว่าหยุดตีจนกว่าจะตาย นี่แหละใช่เลยถูกต้อง
Not enough MP. Not enough MP.
นี่แหละ Lineage ที่แท้ทรูไม่มีวาร์ปกลับไม่มีเดินหนี ตามล่าจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งใช่เลย นี่คือหนังมหาหนังพระตะตื้อดึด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  เคลียร์ ความจริงถ้าเกิดเราเดินตามทางมันก็ไม่เจอมันครับผมพอดีว่าห้าว ทำ quest เห็ดด้วย quest เห็ดเกือบครบแล้วมั้งเนี่ย ได้7ขาดอีก3ตัวเอง ถ้าระหว่างทางเจอนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็ประมาณนั้นครับยิงเห็ดแค่10ตัวแล้วก็วิ่งกลับไปคืน quest ได้ตังค์ เป็น quest ปั๊มตังค์ช่วงแรกที่เป็นยอดนิยมสมัยก่อน สำหรับคนที่เคยทำมาเป็นร้อยๆครั้งพันๆครั้งแล้วก็จะโคตรละเอียน ส่วนคุณก็แล้วแต่แล้วกันว่าอยากจะทำหรือเปล่า <laughs> ถ้าทำมันก็ดีมันก็ได้ตังค์ไว้ซื้อของค่อนข้างเยอะ ถ้าไม่ทำมันก็ไม่ผิด <laughs> แล้วก็มาถึงแล้วครับปราการใต้ดินเอล เป็นที่แรกที่ผมประทับใจมากๆเลยนะปราการใต้ดินเอลเนี่ย มันให้อารมณ์คล้ายๆกับ dungeon ของแท้เลย มันลึกเข้าไปข้างในได้เห็นไหม มันเหมือนโบราณสถานที่รอการเข้าไปเยี่ยม ด้านบนก็จะมีเลสอยู่ตัวหนึ่งยังอยู่แน่นอนตัวนั้นไม่น่ามีใครยุ่งกับมัน ในบรรดาเลสด้วยกันทั้งหมดผมว่าเลสตัวนี้เป็นตัวที่นะไม่ค่อยน่ายุ่งที่สุด ถ้าคุณ buff ไม่ full ไม่ควรมาตีมันเลยแม้แต่นิดเดียว เป็นเลสที่น่าสงสารตัวหนึ่งเพราะว่าคำอธิบายของ เซิร์ฟเวอร์อื่นเขาไม่ได้เรียบเรียงไว้สวยงามเท่าไหร่ผมอ่านลำบากผมก็เลย ไม่ค่อยไอ้นั่น ตายไปแล้วเหรอจริงดิมีคนฆ่าด้วยว้าว อ้าวอยู่ทุย ใช่คำอธิบายอย่างนี้สวยงามจริง ฟาราเคลซูดนายแห่งซอมบี้ ทหารไม่มีวันตายที่เหล่า Dark Elf สร้างขึ้น เพื่อพลิกสถานการณ์สงครามช่วงแรกของสงครามระหว่างเอลฟ์และ Dark Elf กลุ่ม Dark Elf ที่รวมตัวกันอยู่ตำแหน่งที่ไม่สู้ดี ได้ทดสอบเวทมนต์ดำอันใหม่ที่พึงได้มาเพื่อปลุกเหล่านักรบที่ตายให้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง ฟาราเคลซูสคือหนึ่งในนักรบที่คืนชีพในครั้งนั้น และเป็นสัตว์ประหลาดที่ฆ่าเอลฟ์เพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ไปเป็นจำนวนมาก ระหว่างสงครามสำหรับเขา ผู้เคยเป็นนักรบเอลฟ์ผู้ห้าวหาญในเวลานี้มีเพียงความกระหายเลือดผู้มีชีวิตเพียงเท่านั้นแม้ครั้งหนึ่งเขาจะเป็นทหารเอลฟ์ที่กล้าหาญเคยต่อสู้เพื่อเพื่อนพ้องแต่เวลานี้เขากลายเป็นเพียงแค่ undead ที่ทำลายล้างพ้องเพื่อนเอลฟ์ในสมัยสงคราม และตอนนี้ก็กลายเป็นเพียงแค่สัตว์ประหลาดกระหายเลือดเท่านั้น อารมณ์ประมาณวีรบุรุษถูกสาป <laughs> เราก็ทำได้แค่ปลดปล่อยพวกเขานี่พูดอย่างหล่อ แล้วก็เดินหนี <laughs> ตอนนี้ปลดปล่อยไม่ได้ จะกลายเป็นเพื่อนมันแทน โอ้ โควิด -19 โควิด -19 แล้วไงพี่แกไม่เอา buff ดีๆมาใช้เนี่ย เราดู buff ข้างบนได้ครับ เอาละ ผมจะเริ่มบุกเข้าไปในปราการแล้วนะครับ ไปสัมผัสบรรยากาศเหล่านั้นด้วยตัวพวกเรากันเถอะ ใครถนัดเก็บหรือว่าข้างนอกก็อยู่ข้างนอกก็ได้ครับสบายอยู่ เผอิญว่าผมอยากพามาชมบรรยากาศใน dungeon ก็ดีก็คือว่าใน dungeon มันจะได้ของได้อะไรค่อนข้างง่ายหน่อยแต่ก็อันตราย เฮ้ยมีกลุ่มเพื่อน จะมีทางแยกเข้าไปได้ครับผมมี4ห้อง เฮ้ยหัวม่วง มีคนมาใช้บริการคึกคืนกว่าที่คิดไหมเนี่ย ยิ่งลึกเข้าไปยิ่ง อันนี้ผมพยายามปักเข้าไปด้านในให้ลึกกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง ไปหาอลิเก่า อลิมอนนะไม่ใช่อลิคน พอดีมีคนมาด้วยผมก็เลยมันต้อง safety มาก ในนี้ก็มีห้องซอกซอยค่อนข้างเยอะครับแล้วก็นี่แหละผมจะหาพวกมิสเตอร์เลอร์ต่างๆ เอ้าทำไมไม่เดิน ทำไม ทางมันแปลกๆอ่ะเฮ้ยมีคนนอน ในนี้ค่า EXP ครับผม ด้านในสุดก็มีเลสอีกตัวหนึ่งที่ซ่อนอยู่ด้วย น่าจะได้พาไปเดินดูอยู่ save ก่อน เอ๊ะเราอยู่ปาร์ตี้เดียวกันป่ะเนี่ย ขอดูก่อนนะได้ EXP ไหม ถ้าได้ EXP ก็ถืออยู่ปาร์ตี้เดียวกันอยู่ โอเค ช่องปาร์ตี้มันอยู่ด้านล่างนี่เอง ให้ผมนำหรือ แต่พื้นที่สูงต่ำไม่เข้าใจจริง C1 C2 C3 โอเค จะได้เปิดคุ้มไหมเนี่ยนั่งดูกันเถอะ แทบไม่ขยับเลย ที่จริงหน้าหนีไปอยู่เนี่ย <laughs> พูดจริง มีเรื่องที่เราไม่รู้สินะ เฮ้ย อันนั้นเขาเรียกเปิดเขาเรียกฆ่าคนแล้วพี่ <laughs> มาถึงที่เลยเว้ย บุกต่อ สองตัวสามตัว แถวนั้นจะเป็นแถวเขาวังกวดครับผม เราต้องขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ได้แม่งก็จะวนกลับไปห้องเดิม โอ้โหเดี๋ยวเนี่ย จิน เริ่มหัวแดงละ <laughs> ชิปหายประดับมีแค่2ชิ้น ถ้าโดนเวทแล้วก็หักในแน่ตอนนี้ ใส่ชุดวีลาด้วย ต้องมีตัง 30,000 40,000 ต้องฟาร์มนานเหมือนกันเมื่อ 14 15 แน่เลย แถวนี้ก็เป็นที่ทำ quest เหมือนกันครับทำ quest เอาฟันมัน ความจริงก็ควรทำ quest นะ <laughs> ดันอยากแวะพามาชมก่อนไง <laughs> โอ้ น่าประทับใจจริงๆมีถึงห้องนี้เลยคน นี่ นึกก่อนแผนที่จำไม่ได้ แมนอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่ โอ้มีคนหวาน หวานนี่คือเดินได้ <laughs> อืม ต้องแยกซ้ายขวาตรงกลางมี raid มีคนเฝ้า raid เหรอ raid ตัวล่าจริงดิ ว้าว ยังอยู่เหมือนเดิมนี่วะ มา raid boss นะครับผม raid boss ประจำปราการใต้ดินเอลตัวที่อยู่ในลึกสุด มาแรกผู้ส่งสารแห่งดาโกนิเอล ปีศาจที่ถูกเรียกออกมาในช่วงระหว่างสงครามเอลและดาร์กเอล ดาร์กเอลเรียกมันออกมาพิทักษ์ปีศาจดาโกนิเอล มันจึงเข่นฆ่านักรบชาวเอลไปนับไม่ถ้วน เมื่อปีศาจดาโกนิเอลเป็นอิสระจากดาร์กเอลที่เรียกตนเองออกมา มันจึงพลอยได้รับอิสรภาพไปด้วย ปัจจุบันทำงานเป็นเสนาธิการให้กับดาโกนิเอลอยู่ และดาโกนิเอลคือใคร Quest เดี๋ยวตอนผมเลือกสูงๆมันจะกลับมาทำ quest ให้แล้วกันครับผม อันนี้คร่าวๆให้ดูก่อน